สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้องพิงนะคะ PUBG Mobile มีชุดอัปเกรดใหม่มาล่าสุดเลยนะคะ มีทั้งหมด 4 ชุด บอกเลยว่าได้ง่ายแล้วก็ออกง่ายมากๆ แถมสวยสุดๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันค่ะทุกคน
มาใหม่นะคะ เป็นชุดอัปเกรดที่เราพลาดไม่ได้เลยนะคะ มาทีเดียว 4 ชุด limited เลยนะคะทุกคน อยู่หน้านี้นะทุกคนมีทั้งหมด 4 ชุดนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่า แล้วเขาบอกเลยว่าได้ง่าย ๆเลยนะ ได้ง่ายมากมีคนบอกว่าได้ง่ายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันสิ ว้าว เหมือนจะได้ของดี เอ้ย เครื่องประดับ ได้เครื่องประดับมานะ เฮ้ยได้กระเป๋า โอ้โหได้ท่าเต้นใหม่มาด้วยหนึ่ง ตุ้ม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 โอ้ เฮ้ย ยาฮูได้ระเบิด <laughs> เอาก็ยังดีทุกคนนะปลาหมึกอะเห็นเปล่าน่ะ ของใหม่เลยนะ ลมชูชีพพอไซดอนกรึงกรึงกรึง ของดีอีกอะ บอร์ดไฟฟ้าเส้นขอบฟ้า อันนี้ได้เหรอ เฮ้ยได้บอร์ด อ๋อเมื่อกี้ได้ ฉลาม ขี่ฉลามมาก โอ้โหนะปั๊มปั๊มปั๊มปะลัมปั๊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 มปะลัมปั๊มปั๊ม โอ้ ยเครื่องประดับแมวเหมียว กระเป๋าสะพายเอา เฮ้ย ได้ปืน พอละ ได้ดีขนาดนี้คือว่าเหมือนจะเกิด คือหนูอยากเปิดที่มันเอ้ยสวยนะได้เครื่องประดับมาเห็นไหมออกง่ายมากทุกคนใครแบบว่าลังเลอยู่ ร่มชูชีพได้มา2 อันแล้ว ได้อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งนี่กระเป๋า โพไซดอนนะเพิ่งได้มาเหมือนกัน อันนี้เปลี่ยนอันนี้ซ้ำนะตกใจหมดป๊าด ได้ชุด เฮ้ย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  ใช้กี่กล่องเองนะฉันกี่กล่องเนี่ยฉันหมดเท่าไหร่ ฉันจะบอกให้ฉันได้ชุดมาแล้วเนี่ยฉันหมดเท่าไหร่เอง ติดตามหรือเรียกก็ได้นะคะโอ้โหชุด ทำแบบว่า อลังการชอบแบบเนี้ยชอบบินล่อนอะบินล่อนอะสวยดีอะ อัพ โอ้โหได้กระเป๋ามาใหม่กระเป๋าเดิมเอ้ยกระเป๋าใหม่เหรอ ได้ไปแล้วไม่เหรอกระเป๋าราคา กดลัคกี้ตรงนั้นก่อน อ้าวในนี้ได้มา2ที่แรกรางวัล ได้กระเป๋าจัง อู้ ว้าว เครื่องร่อน แล้วคือเราเสร็จแล้วเราก็ต้องอัพเลยอย่างเงี้ยหรอ ได้นี้มาอีกอ่ะ อีก42กับ2,200น่ะ โอ้กดมาเยอะแล้วเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ ครับ ของที่น้องปิงต้องการไปเลย ตอนแรกหนูยังงง อ้าวได้ใหม่หมวกเพิ่งได้เคียวได้ใหม่เดี๋ยวหนูค่อยลองไปอัพอ๋อได้ชุดมาแล้ว โอ้โหนะได้ชุดไวมากเลยโอ้โห คุ้มมาก ก็ถ้าบอกว่าหนูไม่ค่อยรู้อะไรเดี๋ยวจัดการให้ ตุ้มยาฮู หมวกผู้ปกครอง อันนี้คือได้ชุดอะไรเนี่ย น้องพิงชอบแกล้งไปไปมามา1 ชั่วโมงผ่านไปแล้วนะคะยังไม่ได้เล่นเกมเลย กกรีมหรือกกรี ยาฮูอ้าวชุดตะลุยขั้วโลกได้มาอีกหนึ่ง ได้นะทุกคน แต่ว่า ทุกคนต้องเอา ได้ซ้ำป่ะน่ะ เหมือนซ้ำเลย ที่ชุดมันได้ง่ายเห็นไหม หนูได้ชุดมา อัพชุดมันได้ง่ายนะคะปั๊ม ปั๊ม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 กระเป๋ามาอีกแล้ว ได้หมูอีกแล้วน้องหมูซ้ำเอ้ยได้อะไรมา โอ้โหบอร์ดไฟฟ้าเดี๋ยวบอกทุกคนว่าไงเดหน้าตักแล้ว หมดหน้าตักแล้วเหมือนกัน โพไซดอนมาอีกหนึ่ง เครื่องประดับ คือชุดอะไรไม่รู้เต็มไปหมดแล้วครับตอนนี้ เต็มคาราเบล ของใหม่เครื่องร่อนซ้ำ ชุดลูน่าวิช หมด30,000หมวก โอ้โห โอ้โห ตรง แค่เกาะมา โอ้ยโอ้โห ได้ชุดมา โอ้ หินหลอมนี่คือออกเหมือนชุดสุดท้ายจะแบบถ้าอยากได้แบบ สวยมาก ร่างเป็นประกายสวยไหมสวย นี่อันนี้ของหนู ชุดแสงสนธยา ช่วงนั้นมาชุดฟาโลนะคะทุกคนเนี่ย สวยปะ สวยฟาโลหนู อันนี้ ก็จะเป็น ชุดซินวานุส ขี่นกเหยี่ยววะเนี่ยไอเหยี่ยว <laughs> เกาะไอเหยี่ยวไป นะแล้วก็อันนี้อันที่สี่ ได้อันนี้มานะคะ นี่ ก็จะเป็น ไป ชุดนี้ไม่ได้ เอ้ยชุดนี้ไม่ได้เนี่ย ชุดนี้น่าได้นะฉลามเนี่ย